โรคขาไม่มีแรงในสุนัข โรคที่มักพบว่าสาเหตุของสุนัขขาหลังไม่มีแรงได้แก่ โรคข้อสะโพกเสื่อม เป็นโรคทางกระดูกและข้อได้พบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์ใหญ่เช่นโกลเด้น ไซบีเรียน ลาบราดอร์ และเยอรมันเชฟเฟิร์ดเป็นต้น โรคนี้มักเป็นความผิดปกติของข้อสะโพก ส่งผลให้เกิดภาวะข้อสะโพกเสื่อมตามมา และในรายที่เป็นรุนแรงมากจะแสดงอาการตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อพบว่าลูกสุนัขขาหลังอ่อนแรงจึงควรรีบพาน้องหมาไปหาแพทย์โดยทันที 2. โรคไขสันหลัง ได้แก่โรคไขสันหลังเสื่อม หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท เนื้องอกในไขสันหลัง และไขสันหลังบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ซึ่งโรคที่เกิดจากไขสันหลังจะส่งผลทำให้น้องสุนัขเป็นอัมพาตได้ วิธีการรักษาอาการขาหลังอ่อนแรงทั้งทางโรคกระดูกและข้อและโรคไขสันหลังประกอบด้วย 1. การผ่าตัดในเคสที่เป็นมากๆ 2. การรักษาทางยา 3. การทำกายภาพบำบัดในสุนัข ซึ่งเราควรใช้หลายๆวิธีร่วมกันนะครับ ปรับเปลี่ยนตามสภาพร่างกายของสุนัขและความรุนแรงของโรค การรักษาด้วยการผ่าตัดมักจะนิยมทำในรายที่วิธีอื่นใช้ไม่ได้ผลแล้ว โดยมีจุดประสงค์หลายอย่าง ทั้งเพื่อลดความเจ็บปวด เพื่อปรับโครงสร้างให้ใกล้เคียงกับปกติ หรือเพื่อเอาเนื้องอกออก การรักษาทางยานิยมใช้ในผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดในการผ่าตัด กลุ่มยาที่ใช้ก็ได้แต่ยาลดปวดลดอักเสบ ยาบำรุงข้อ ยาบำรุงประสาท และวิตามินต่างๆ การทำกายภาพบำบัดเป็นวิธีการหนึ่งที่ปัจจุบันนิยมมาก ใช้ร่วมกับการรักษาวิธีอื่นๆ เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดียิ่งขึ้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดอาการปวดฟื้นฟูและเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อ ข้อต่อและระบบประสาท การกายภาพบำบัดมีทั้งแบบใช้อุปกรณ์และไม่ใช้อุปกรณ์ เช่น การยืดหดข้อต่อ การใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า เครื่องเลเซอร์ จนถึงการทำธาราบำบัด ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรง แนะนำให้หา antinol มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ CalFlex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้น้องฟื้นตัวและกลับมาเดินได้อีกครั้ง มีแรงอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ